สวัสดีครับผมบิ๊กครับ
สวัสดีครับ ผมโม่ครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับ Big Big Channel ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนกันโม่
มาเที่ยวแจ้ซ้อนอุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน
โอเคแจ้ซ้อนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในแจ้ซ้อนเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามกันไปดูตอนก่อนอื่นเลยเราไปซื้อไข่กันไป
อืม
นี่มีหลายไซส์
เดี๋ ยว
มีหลายไซส์ เราจะเลือกฉลอม
ก็ถ่ายเป็นบรรยากาศอะไรตัดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
อืม ป้าใส่ให้เราแล้ว
ตรงนี้เป็นจุดพิกัดนะจ๊ะ
ถ่ายแบบเห็นคนด้วยเลย
อืม มาเที่ยวที่นี่มาถ่ายรูปได้ มันเป็นคลื่นพิกัดวัดเฉลิมพระเกียรติ
เดี๋ยวบอกถามเขาดีว่านี่ตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่เป็นร้านแรกเลยป่ะ
แล้วว่า ตั้ง
ใช่จ้ะ
ร้าน
เส้นทางเข้าอุทยานแจ้ซ้อน
อ๋อนี่ร้านแรกเลยนะครับใครสนใจก็มาที่นี่ได้เลยนะฮะเขาเราอันนี้ให้เลยอะไรเนี่ย
นี่ครับ
มีไข่ไก่ ไข่
ไข่นกสด
นกสด
ไข่ลวก
โอเคโทรสั่งได้ด้วยนะฮะเบอร์นี้เลย 0
เขาบอกว่าข้างหลังนี้มันเป็นขึ้น แล้วก็เป็นวัดเฉลิมพระเกียรติ
นี่ครับถ้ามอง นี่นะครับแล้วก็ได้ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่มีปลา
ป้า
ซื้อไข่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเดินทางไปแจ้ซ้อนกันครับ เราไปเจอกันที่แจ้ซ้อนนะครับ
ตอนนี้พอเราขับเข้ามาสักพักหนึ่งเราก็จะถึงด่านนะครับ
ครับ
การคัดกรองเนี่ยเราก็จะต้อง
เสียตังค์มีค่าธรรมเนียม
เขาเรียกว่าเสียเงิน ค่าธรรมเนียมให้ค่าบำรุงรักษาของอุทยานนั้นๆนะ อันนี้ผมไม่พูดถึงข่าวที่เป็นอยู่ตอนนี้นะ <laughs>
ท่านละ50 บาทนะครับผู้ใหญ่
เป็นอันนี้เป็นเขาเรียกค่าบำรุงรักษาของสถานที่นะเขาก็จะเอาเงินเราเนี่ยไป รักษาสถานที่นะครับไปต่อ
Go go go
ไป
บรรยากาศดีมาก
ใช่
เปิดรับบรรยากาศไม่ได้เหรอ ปิดแอร์เปิดรับบรรยากาศไม่ได้เหรอ
ช่วง นี้อุทยานกำลังดังนะผมเลยพามาที่อุทยานดัง
ปิดป้าปิดแอร์เปิดรับบรรยากาศดีกว่า
ครับ
เออ มาถึงเขาแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงแจ้ซ้อนแล้วนะครับ
นี่ไข่เราจะเอาไข่พวกนี้ที่เราซื้อมาไปลวกกันครับ
นี่ เราจะไปลวกกันคือแจ้ซ้อนเนี่ยเขาจะมี2บริเวณนะมีเขาเรียกบริเวณที่เป็น น้ำพุร้อนกับ น้ำตก
น้ำตก
ไปน้ำพุร้อนหน่อยน้ำบ่อน้ำร้อนก่อนไปตามมาเดินตามมา แล้วก็จะไปดูว่าประวัติศาสตร์ของน้ำพุร้อนเนี่ย
ไปฝั่งนี้
มันมายังไงนะครับ เดี๋ยวไปตามหาป้ายกันไปเดินตามไป ตอนนี้เราเดินมาปุ๊บเราก็จะเอาไข่ไปลวกนะแต่ดันเจอป้ายซะก่อน น่าสนใจเดี๋ยวเราจะ มาดูว่า เขาเรียกความเป็นมาเป็นไปของน้ำพุมันเป็นยังไงนะแต่อักษรจางลงไปมากเลยนะครับตอนนี้สงสัยอุทยานไม่ค่อยมีงบ พูดเล่น เขาคงนานอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันมาปะ
อันนี้ สัน
เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกัน
บริเวณ
สันนิษฐานว่าต้นกำเนิด
โอ้สันนิษฐาน
เดี๋ยวให้พี่ปาเล่าให้ฟังดิเอา ปาไปเล่าให้ฟังให้น้องๆฟังหน่อย
แม่เขาก็บอกว่าลักษณะการเกิดน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนเนี่ยนะก็เกิดจากน้ำพุร้อนในบริเวณนี้ก็คือสันนิษฐานว่ามีต้นกำเนิดมาจากหินแกรนิตเนาะเป็นหินแกรนิต
อืม
ในส่วนใต้เปลือกโลกเนาะแล้วก็ที่ยังคงมีความร้อนสะสมตัวอยู่และมีความร้อน และความร้อนเนี้ยก็คือแผ่กระจายไปยันชั้นหินข้างเคียงเนาะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนาะ น้ำบนพื้นดินเนี่ยมันก็จะซึมลง ไปกลายเป็นน้ำใต้ดิน มันก็คือจากชั้นหินจากเปลือกโลกอ่ะจากแกนโลกอ่ะจะซึมเป็นชั้นใต้ดินแล้วก็ปะทะเข้ากับความร้อน
เอออ่า
ดังกล่าวทำให้เกิดน้ำใต้ดิน มีอุณหภูมิและมีความดันขึ้นมากลายเป็นสารละลายน้ำเกิดการขยายตัวเคลื่อนตัวสู่พื้นดินโดยผ่าน แนวรอยเลื่อนขนาดใหญ่และรอยแตกของ รอยแยกของชั้นหินต่างๆเนาะเลยเป็นปรากฏเป็นให้เห็นปัจจุบันคือเป็นน้ำพุขึ้นมาต้นกับความลึกของมันนี่ลึกมากเลยนะ
อืม
ลึกลงไปประมาณ 1,000 เมตรนะระดับความสูงของใต้พื้นโลกนะตั้งแต่พื้นเนี่ยความสูงขึ้นมานะ
เนี่ยระดับความสูงเมตรนี่
อืม
อันนี้ก็คือว่าอันนี้ก็คือไปน้ำตกแจ้ซ้อนคือทางนู้น
อืม อืม
รูปตามนี้ไปน้ำตกแจ้ซ้อนแล้วตอนนี้จากพื้นดินเนาะ อันนี้ก็คือว่าจากพื้นดินอ่ะที่เป็นน้ำขึ้นมาเนี่ยชั้นหินอ่ะลึกลงไป 1,000 เมตร
อืม
ตามประวัติศาสตร์นะแล้วก็คือเป็นชั้นดิน
อ่ะ
โอเค
ถือหน่อย เปลี่ยนเขาเรียกอะไรเปลี่ยนคนนะเพราะผมอ่านไม่ออกแล้วมันจางมากตาไม่ค่อยดีแล้วเลยพี่ปาอธิบายให้ฟัง ไปเราไปลวกไข่กัน
โอ้ย
ตรงบ่อนะฮะที่เราจะแช่ไข่นะเขาก็จะมีบริการคือ ที่เก็บตะขอนะครับนี่เป็นอย่างนี้นะตะขอ <laughs> ตะขอเกี่ยว นี่เกี่ยวกันร้อนแล้วก็มาแช่เลยนะครับหามุมแช่ดีๆมา ดู บ่อนี้เขาบอกว่าอุณหภูมิอยู่ที่ 75.1 องศานะครับแช่ไข่ 15 นาทีไข่แดงจะแข็งไข่ขาวจะเหลวนะก็คือไข่แดงสุกไข่ขาวไม่สุกนะที่นี่มีเอกลักษณ์มาก ผมแช่ละจับเวลา 15 นาที
ทำไมมันลอย
ปล่อยมันลอยอยู่แล้ว แช่ลงไปเลย ระวังระวังระวังหกแช่กลางๆก็ได้นี่
แช่หมดเลยไหม
แช่หมดเลย
แช่หมดเลย ทุกอัน
เราลืมเอาขาตั้งกล้องมาหญ้าก็อาจจะบังหน่อย
มาแดกไข่ ไข่แจ้ซ้อน
เรามาดูผลงานของเรานะคะ หลังจากที่เราไปลวกไข่มาแล้ว
เนี่ยครับ
ไข่ขาวไม่สุก
นี่ไข่แดงด้วย
มาหมอให้มา ดูดิว่าจะกินกันได้กี่ฟองมาแข่งกันกินป่ะ นับป่ะ อันนี้พริกไทย
สองตะกร้านี้นะคะ
อันนั้นไปไหน
นี่ซอส
ซอส
ซอสเราไม่บอกยี่ห้อเหลือง
มีอะไร
ซอสปรุงรสทองปรุงรส
ซอสปรุงรสนะฮะเนี่ย พริกไทยแล้วก็ซอสนะ จ้วงให้
คนก่อน
อร่อยไหม เป็นไง
นี่ครับผมว่าจะกินแบบนี้
อร่อยจัด
ว้าว
นี่แตกด้วย เพราะที่หัว
หัวแข็ง
ก็อันนี้ไข่ขาวเริ่มสุกแต่ไม่สุกนะกินก็ไม่สุก
เป็นช่วงที่แบบสงสัยโดนเยอะอ่ะ
แรงเลย
ไอ้เหี้ย
แตกจริง
เดี๋ยวไปเล่นน้ำแล้ว ตายแล้ว
นั่งมองหัวที่เลอะไข่นะครับดู ไม่รู้ไข่แดงหรือสีผมนะ
แยกไม่ออกกันเลยทีเดียวเชียว
งงเลย ลาไปก่อนกับคลิปแจ้ซ้อนนะฮะคลิป EP นี้
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ให้บิ๊กบิ๊กด้วยนะครับ
ให้ ครับแล้วเจอกันครับในคลิปหน้า